ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็วันอังคารที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ดต่ออีกนะครับ เอาก่อนสิไปเบิ่งเฮาก็มาเบิ่งก่อนเนาะครับเนาะวันจันทร์ที่ สิบสี่ สิงหาคม หกหก นะครับลาวพัฒนาออก เก้า สาม เจ็ด สี่ สาม สาม ครับเลขล่างก็ออกเจ็ดสี่เนาะครับเนาะ ครับของปู่ศูนย์เจ็ดงวดที่ผ่านมานะครับ ครับปู่ให้แต่ว่าซุมนี้หลุดนะครับเนาะ ครับมีเจ็ดสอง แต่ว่าเลขตัวกันนะครับ ปู่ให้กัน หนึ่งหนึ่ง สองสอง สามสาม ก็ปรากฏว่ามาเข้าตัวกันเนาะครับเนาะ นี่คือปู่ศูนย์เจ็ดนะครับ เอางวดนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกนะครับเนาะงวดวัน วันพุธที่สิบหกนะครับ เตรียมขออนุญาตเบิ่งก่อนนะในโทรศัพท์ วันพุธ ที่สิบหกนะครับเนาะ เป็นมั่วๆหนึ่ง พัฒนาโอ้ โห ต่ำฮอดกล้องเจ้าของ ครับ บน ครับบนวิ่งรูดหนึ่งตัวเดียวนะครับ จับคู่ ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสองครับ หกหางคือเก่านะครับ โอ้ติดหนึ่งกับหลายตัวดีเนาะ เอฟ ซี เนาะ เอามักตัวนี้เอาเบิ่งเอาได้ครับแต่ว่าศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์นี่มันตกกลับกันซื่อๆนะครับ ก็จะมีศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองแค่นี้นะครับ ติดหนึ่ง ครับบัดนี้ส่วน ล่างครับ ครับล่างวิ่งรูดแปดตัวเดียวนะครับ จับคู่ หกสอง เจ็ดสอง แปดสอง หกสาม เจ็ดสาม แปดสาม นะครับแต่ว่าป่านนี้ เดี๋ยว ส่งบริษัทปันในบอย เอฟ ซี ชัดเจนเนาะครับเนาะบัดนี้ ผู้ให้มาตกกันคือเก่านะครับ ตัวกันมี สี่สี่ ห้าห้า ครับ สองหางนะครับ ครับปานี่ส่วนล่างเนาะครับเนาะ ชัดเจนบ่ครับ ล่างปูให้วิ่งรูดแปด ติดแปดก็มีแปดสองนะครับ แปดสาม ครับซุ่มติดหนึ่งกันนี่แหละครับ เอฟ ซี เนาะ ครับ งวดที่ผ่านมาก็เข้าตกกันเนาะครับเนาะเอาสามสาม กับงวดนี้ปูไก่มาสี่สี่ห้าห้าตัวกัน นะครับ ครับลาวพัฒนาสิบหกสิงหาคมหกหกนะครับเนาะบนหนึ่ง ครับจับคู่ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์สองหนึ่งสองนะครับ ครับส่วนล่างวิ่งรูดแปด จับคู่หกสองเจ็ดสอง แปดสอง หกสามเจ็ดสามแปดสาม มี เอฟ ซี โทรมาเมื่อกี้นี่ <laughs> ครับล่างวิ่งแปดเนาะครับเนาะหกสองหกสามโอ้หกสองเจ็ดสองแปดสองหกสามเจ็ดสามแปดสามครับ ติดแปดก็มีแปดสองกับแปดสามนะครับเนาะ ครับกันสี่สี่ห้าห้านะครับ ปู่ศูนย์เจ็ดนะครับเนาะ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศูนย์เจ็ดนะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาวันนี้พ่อแต้มก็ขออวยพรให้เขาอีกเด้อ เอฟ ซี จะได้สุขๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับเอาเขามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม